จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทาง ชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หัวใจคำราม
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน <laughs> สบายดีกันอยู่ไหม ครับก็ ก็ได้ยินมาว่าจะมีการออกหมายเรียกนะครับ ผมอะตัวผมไม่ได้มีอะไรจะพูดมากหรอก ในเรื่องของวิชาการในเรื่องของเอ่อบทความสำคัญหรืออะไรก็ตามให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่เขาดีกว่า แต่ในส่วนตัวผมผมแค่อยากจะมาบอกผู้ใหญ่นะครับ ที่มีความคิดที่จะออกหมายเรียกออกหมายจับประชาชนศิลปินดาราที่เขาออกมาแสดงความคิดเห็น ผมแค่มีประโยคสั้นๆจะบอกว่า ถ้าชีวิตของผมจะชิบหายเพราะผมรักแผ่นดินเนี่ยพวกคุณมาจับผมไปเลย
ค่ะ วันนี้บ้านเราก็ เป็นดาวกระจายค่ะ วันนี้จะไม่เห็นคุณพ่อคุณพ่อไปกปปสที่ ภูเก็ตนะคะ ส่วนเราก็มาที่นี่จริงๆแล้วก็ในเรื่องของหมายจับเราไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่เลย เพราะว่า คนออกหมายจับหรือว่า คนต้นคิดหรือว่าแม้กระทั่งจะเป็นหมายจับอะไรทุกอย่างมันคือของปลอม ทั้งหมด แต่เราคือของจริงค่ะ ประชาชนจิตใจเรา คือของจริง การสู้ ก็คือของจริง ชัยชนะของจริง ผู้เสียชีวิตก็เสียชีวิตจริงๆ จริงๆวันนี้เรา เจ็บปวด เจ็บปวดใจมากเกินที่จะ พูดอะไรไปมากมายกว่านี้ เพราะว่าไม่ว่าจะ ขอให้ รัฐบาลปลอมรับผิดชอบ ก็คงจะไม่เป็นไปไม่ได้ เพราะเขาไม่เคยรับผิดชอบอะไร ถ้ารับผิดชอบได้คงทำไปตั้งแต่แรก คงรับผิดชอบแม้กระทั่งคำพูดตัวเองที่ให้กับประชาชนทุกคน สี่ชีวิตแล้ว แล้วก็ได้ข่าวว่าชาวนาก็ผูกคอตายแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาก่อขึ้นทั้งหมด ถ้าอยากจะวิงวอนขอ ก็ขอฝากไปยังทหารแล้วกันค่ะ ว่าขอให้ออกมาอยู่ข้างประชาชนค่ะ
ส่วนผม โอเคครับ ส่วนผมนะครับก็มีเรื่องพูดสั้นๆนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสได้ไปที่จุดเกิดเหตุมา ตรงวัดศรีเอี่ยมนะครับ เห็นกองเลือดเต็มเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ ไปต่อที่โรงพยาบาลวิภาราม นะครับก็ได้เห็นกับญาติผู้เสียชีวิตนั่นก็คือคุณสุทินนะครับแล้วก็ญาติผู้บาดเจ็บ คือ สิ่งที่อยากจะบอกตอนที่เห็นภาพนั้นก็คือ ผมพูดไม่ออกเลยครับ ไม่รู้ว่าจะปลอบเขายังไง ไม่คิดว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเราหรือว่าคนใกล้ตัวเราบ้างเนี่ย เราจะรู้สึกยังไง ตอนนี้ ผมคิดว่า พวกพี่ๆทุกคนและรวมถึงเพื่อนๆพี่ๆนักแสดงทุกคนนะครับ คือ เราก้าวข้ามความกลัวไปตั้งนานแล้วครับตอนนี้ สิ่งที่ อยากจะขอให้ทุกคน ทำ และสู้ต่อไป เพื่อวีรชนของเราทุกท่าน ที่เสียชีวิตที่เสียสละเลือดเนื้อ ก็คือ อยากให้ทุกคนให้คำมั่นสัญญากับดวงวิญญาณเหล่านั้น ว่าทุกคนจะสู้ต่อไป นะครับสารวัตรจ๊าบ ตั้งแต่ปีสี่เก้าต้องไม่ตายฟรี น้องโบต้องไม่ตายฟรี คุณเอกยุทธ์อัญชันบุตรต้องไม่ตายฟรี ทนายสมชายต้องไม่ตายฟรี พลเอกร่มเกล้าต้องไม่ตายฟรี คุณวสุต้องไม่ตายฟรี คุณประคองต้องไม่ตายฟรีการอาสาชุมพรที่โดนยิงเข้าคอต้องไม่ตายฟรี และล่าสุด คุณสุทินต้องไม่ตายฟรี ครับ
ครับ แล้วถ้า หลายๆคนบอกว่าอาชีพของศิลปินดารานักร้อง คือ อาชีพของประชาชนคือหน้าที่คือคนของประชาชน ก็อยากจะฝากถามถึง ตำรวจ แล้วก็ทหาร ว่าเป็นอาชีพ ที่ทำเพื่อประชาชนหรือเปล่านะครับตอนนี้ ตอนนี้พวกผม พวกผมทำแล้ว พวกผมทำอย่างเต็มที่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดวันหนึ่งอาจมีเป็นผมก็ได้ครับเป็นรูปผมตรงนั้น แล้วก็มีคนเอาดอกไม้มาวาง เอาเทียนมาวางแต่ผมบอกไว้เลยนะว่าผมภูมิใจที่ชาตินี้ผมได้เกิดมาเป็นคนไทย ผมอยากจะถามพี่ๆพี่ๆทุกคนนะ พี่ๆที่เป็นนักการเมือง พี่ๆที่เป็นใหญ่เป็นโต มีเงินมีอำนาจมากมายพี่ๆตำรวจพี่ๆทหาร พี่ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายทำหน้าที่ของความเป็นคนทำหน้าที่ของการตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินเกิดหรือยัง
ฝากไปถึงคุณปูนะคะ แล้วก็คุณแมว นายกรักษาการปลอมๆ คนที่สวมตำแหน่งปลอมๆทุกคนไม่ว่าจะ ข้าทาสบริวารลูกสมุนทั้งหลาย ฟังให้ดีนะคะว่า เขาไม่เอาแล้ว ไม่มีใครเขาเอาแล้ว ออกไปได้แล้ว ลาออกไปสักทีค่ะ ไม่มีใครเอา
แล้วก็หลายคนพูดถึงเรื่องของจำนวน จำนวนของความคิดที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย จากกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะสีไหนก็ตาม ผมแค่อยากจะฝากถามว่า พี่สุทินวันนี้ ไม่ว่าเขาจะอยู่สีไหน ไม่ว่าเขาจะมีความคิดยังไง เขาเป็นคนไทยเหมือนคุณไหม วันนี้คนไทยคนหนึ่งได้ตายไป จากคนที่เหี้ยที่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร ตามจับมาให้เราด้วย พวกคุณรู้ พวกคุณรู้ว่าผมชื่ออะไร ผมทำงานอะไรผมบ้านอยู่ที่ไหนผมเป็นคนขอนแก่นคุณออกหมายเรียกผมได้คุณช่วยตามจับมันที่มันฆ่าคุณสุทินด้วยผมฝากคุณด้วย เอาละครับผมวันนี้พวกเราสามคน มีเรื่องจะพูดแค่นี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับพี่ๆกาดทุกคนฝากด้วยนะพี่แกนนำทุกคนสู้ๆนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
เจอกันเมื่อชาติต้องการค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ